สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมตอบคำถามที่บอกว่า ลูกชายวัย9ขวบเนี่ยไปดูคลิป วิดีโอโป๊ใช่ไหมเราจะคุยกับลูกยังไงดีก็เลยได้พูดคุยกันว่า คุยเรื่องราวกับ เรื่องราว จะสอนลูกเรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ยยังไงนะผมก็บอกว่า เรื่องเพศเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องหนังโป๊หรือว่าเพศสัมพันธ์นะมันมีหลายอย่างการทำความสะอาดอวัยวะความสัมพันธ์การเลือกคู่เดทการ เลือกคู่แต่งงาน การให้เกียรติกันและกันความหลากหลายทางเพศพวกนี้เราคุยกับลูกได้ทั้งหมดเลยเราอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์แล้วก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ยากอะไรเงี้ยคือถ้าพ่อแม่มองแบบนั้นเมื่อไหร่ ลูกเขาก็จะรู้สึกเกรงนะเวลาที่เขาจะ คุยกับเราเรื่องนี้เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เหมือนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอันนี้ก็จะทำให้ลูกเขายิ่ง รู้สึก หนึ่งก็คือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่ง ลี้ลับ มันยิ่งน่าค้นหาเว้ย ทำไมพ่อแม่ถึงกระมิดกระเมี้ยนเรื่องนี้วะมันเป็นยังไงกันแน่ สุดท้ายเขาไปเรียนจากใครเขาก็ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันใช่ไหม ไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับโตขึ้นหน่อยอายุ13 14เดี๋ยวนี้เด็กเขาเข้าสู่วัยรุ่นเร็วนะ ไปคุยกับแฟน ไปทดลองดู เธอเปิดให้ฉันดูฉันเปิดให้เธอแลกกันดูอย่างเงี้ยนึกออกไหม เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย มีความ กระมิดกระเมียน รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คุยกับลูกลำบาก เขาก็ไปหาความรู้ทางอื่น เพราะฉะนั้น สำหรับความรู้ทางเพศเนี่ยนะ คือผมบอกเลยก็คือ ขอให้พ่อแม่เนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มองว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ต้องสอน ลูกตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่เขาอายุ0 ถึง 2 ปี แล้วก็เข้ามาสู่ประถมเข้ามาสู่วัยรุ่นเนี่ย แต่ละช่วงวัยเนี่ยมันมี วิธีสอนที่แตกต่างกันไปนะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ไป โหลดหนังสือนะครับเรื่องเทคนิค คุยกับลูกเรื่องเพศ ฉบับเข้าใจลูกนะ ของสสส.ซึ่งอันนี้โหลดฟรีแล้วก็เขาจะมีหนังสือเป็นหน้าเลย48หน้า นะฮะ เป็นหลวมๆนะ48หน้าหลวมๆก็คือหมายความว่า มันไม่ได้อ่านยากอะไรแล้วก็มันสามารถอ่านได้ภายในวันเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองไปโหลดดูก็ไม่แน่ใจนะว่าใครไปโหลดมาอ่านแล้วหรือยังเนี่ย